สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Sirisak Wich ชัยครับ เป็นนักศึกษาฝึกสอน จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการ สานซี่ลวดเข้ากับ วงล้อจักรยานยนต์ครับ ซึ่งเริ่มแรก เราก็ต้องรู้จักซี่ลวดก่อนฮะ อย่างแรกก็คือซี่ลวดจะมีอยู่2แบบครับ แตกต่างในชัด ก็คืออันนี้ก็คือ คอสั้นครับ หรือเรียกว่า 45 องศา ตัวนี้ครับ คอยาว 90 องศาครับ ซึ่งจะเห็นว่าแตกต่างกัน แล้วต่อไปก็จะเป็นการสาธิตครับผม โดยการเรามีดุมฮะ เราด้านผ้าเบรกลงไปข้างล่าง 45 เนี่ยจะอยู่ ด้านในครับ สังเกตปีกบนครับ อันนี้คือปีกบน นี่คือปีกล่าง 45 จะอยู่ด้านในครับ ก็คือจะอยู่แบบนี้ แบบนี้ฮะ ด้านในครับผม แล้วก็ 90 ครับผม 90 นี้จะอยู่ด้านนอกฮะ ด้านนอกแบบนี้ฮะ แบบนี้นะครับ แล้ววิธีการเราก็ สอดรูเว้นรูครับผม เราก็ใส่เข้าไป 45 อยู่ด้านในแล้วก็สอดเข้าไปครับผม แบบนี้ ใส่รูเว้นรูครับ ใส่รูเว้นรู รูเว้นรูนะฮะ พอเราใส่ 45 เสร็จแล้ว เราก็ใส่ 90 ลงไปเลยฮะ 90 ก็คือมันจะอยู่ด้านนอก แบบนี้ครับ เราใส่กลับด้านอย่างนี้ก็ได้ ใส่รูเว้นรูเหมือนเดิมครับ รูเว้นรูนะฮะ ซี่ลวดเบอร์นี้จะเป็นเบอร์เล็กนะครับ เบอร์ 10 ถ้าเบอร์ 9 จะใหญ่กว่านี้ อันนี้คือเบอร์ 10 ครับ 90 ครับ นี่ฮะ พอใส่เสร็จแล้วเราก็ กลับด้านครับ กลับด้าน แล้วก็ใส่ด้านหนึ่งครับ โดย เริ่มจากอะไรครับ 45 ก่อน จะอยู่ด้านใน ใส่ปีกบนก่อนนะฮะ ปีกบนก่อน ใส่เข้าไป ปีกบนครับ พอปีกบนเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ปีกล่างครับ ปีกล่างก็คือ 90 ซี่ลวดทั้งหมดจะมี 36 ซี่นะฮะ 36 เส้น โดยที่ปีกบน 18 ปีกล่าง 18 ครับ ใส่รูเว้นรูฮะ เรียบร้อยครับอันนี้พอเราใส่ซี่ลวดเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเป็นการสานแล้วฮะเราก็เก็บซี่ลวดนิดนึง เก็บซี่ลวดนิดนึงครับ
บังคับจุดนั้นที่
ปึ๊บ แล้วก็ใส่มันถูกด้าน อย่างนี้ครับ จากนั้นโดยเริ่มจาก เราก็ หาจุกลมครับผมวิธีการเริ่มแบบเบสิกฮะถ้าเราชำนาญแล้วเราก็ไม่ต้องก็ได้หาจุกลมก่อนครับจุดเริ่มต้นของเรา นี่ครับเจอแล้วครับจุกลมสังเกตจุกลมครับ เจอจุกลมนะฮะแล้ววิธีการสานเราก็จะเริ่มสานจากปีกบนก่อน เราก็จัดซี่ลวดดีๆครับ จัดซี่ลวดดีๆจากนั้นเราก็ เริ่มสานเลยครับ โดยที่เราจะสานแบบ ไขว้สี่นะฮะ เริ่มจากฝั่งนี้ก็ได้ โดยที่ 90 จะทับ 45 เสมอนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ 90 ครับผมจะทับ 45 เสมอแล้วก็ใส่นิปเปิลเข้าไป ขันสัก 3-4 เกลียวฮะ 3-4 เกลียว นี่ครับเราก็จะได้ช่องแรกแล้วต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมครับ แบบนี้ครับ 90 สังเกตฮะว่า 90 จะทับกับ 45 เสมอ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ ยัง ตามไม่ทันก็ สามารถกอกลับได้นะ ต่อไป เหมือนเดิมครับ 90/45 หลักการที่สอนไว้ตลอด 3-4 เกลียวครับ เวลาขันนิปเปิลไม่ต้องขันแน่นครับ ขันไว้สัก 3-4 เกลียวก็พอ แล้วก็ต่อไปครับ สังเกตนะครับว่ามันจะเป็นรูเว้นรูฮะมันจะเว้นไว้รูนึงเว้นไว้รูนึง ตรงระยะช่องครับ จากนั้นเราก็ เหมือนเดิมครับ ใส่นิปเปิลแล้วก็ ขัน ใส่นิปเปิลครับ แล้วก็ขัน ต่อไป เวลาเราใส่เราก็เช็คไปด้วยนะครับว่าเราใส่ข้ามรูหรือเปล่าครับเพราะว่ามันจะทำให้เรา เสียเวลาได้ ตัวนี้มันจะไม่เข้าเกลียวเลยฮะเราก็เปลี่ยนนิปเปิลได้ ฝั่งนี้นิดนึง ดัดนิดนึง แล้วก็ นี่ครับเราก็อาจจะจัดซี่ลวดไว้เลยก็ได้เพราะว่า มันอาจจะขัดได้ฮะ จัดซี่ลวดไว้เลยก็ได้อันนี้ก็ เข้าตัวนี้ ก็เข้าตัวนี้ครับ จัดซี่ลวดไว้รอ ใส่นิปเปิลครับ นิปเปิลครับ ขันพอตึงมือนะฮะ ต่อไปก็ ตัวนี้ครับ ข้ามสี แล้วก็ จะได้ปีกบนเสร็จแล้วครับผม ปีกบนเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นปีกล่างแล้วก็ปีกด้าน ปึ๊บ แล้วต่อไปเราก็เริ่มจากจุกลมเหมือนเดิมฮะเริ่มจากจุกลมตรงนี้ครับผม จากนั้นเราก็จัดซี่ลวดครับผมจัดซี่ลวด ทางนี้ครับ ซี่ลวดไปทางนี้ครับ เราก็จัดซี่ลวดไว้รอเลยครับ จัดซี่ลวดไป90ไปฝั่งนี้45ไปฝั่งนี้ครับจัดซี่ลวดไว้รอเลย แล้วก็ ใส่ nipple ครับ เริ่มแรกถ้าเราสามารถเริ่มต้นได้เราก็จะไปต่อได้ครับ โดยที่อย่างนี้ครับเริ่มจาก จุกลมเราเหมือนเดิม นี่ฮะ90/45เสมอครับ เทคนิคที่อาจารย์สอนไว้ เพื่อที่จะเราไม่ได้สับสนว่าตัวนี้ทับตัวไหนตัวนี้ทับตัวไหน ไม่แน่น ไม่เป็นไรฮะ ไปนิดนึง จะหลุดครับผมเมื่อกี้ เราก็จัดก่อนซี่ลวด nipple หลุดครับตัวนี้ จัดซี่ลวดก่อนสังเกตฮะ90ครับผมจัด90ก่อนเลย90 90จะไปในทางเดียวกันนะครับผม ถ้าเราลองทำดู จัด90ไปก่อน90จะไปฝั่งเดียวกันหมดเลย พอได้90แล้วต่อไปก็จัด45 45ก็จะสวนทางแบบนี้ แบบนี้นะครับนี่ซี่ลวดไอ้ตรงนี้เราอยู่นี่แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมาทางนี้ ตัวนี้ก็จะอยู่คู่นี้ ตัวนี้ก็จะอยู่คู่นี้ อันนี้ลงไปด้านล่างแล้ว นี่ครับ พยายามจัดไว้ตลอดก่อน จะได้ไม่ลืม โอเค ใส่ nipple 90ก่อน จากนั้นก็45ครับ อันนี้มาฝั่งนี้ โอเค นั้นก็เรียงรอครับ เรียงรอ เหมือนเดิมฮะเวลาเราใส่แล้วก็นับช่องครับผมพอเราเริ่มได้ตัวนี้เราก็นับไป1 2 3 4ครับแล้วก็จับไขว้กัน ตัวนี้ก็จะเป็น1 2 3 4แบบนี้ ตัวนี้ก็จะ1 2 3 4ตัวนี้ก็จะเป็น1 2 3 4คู่นี้ ตัวนี้ก็จะ1 2 3 4อันนี้ อันนี้ก็จะตัวนี้ นี่ก็จะกลับคู่นี้ครับ อันนี้ก็คู่นี้จากนั้นเราก็ มีหน้าที่ขัน nipple เราก็เช็คไปด้วยนะครับว่าเรา จัดซี่ลวดผิดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราขันไปแล้วเราจัดซี่ลวดผิดมันก็จะทำให้เราเสียเวลา นี่ก็คู่นี้ครับ นี่ก็ ใส่เข้าไป ให้แน่น นี่ครับ อันนี้ก็ ใส่เข้าไปครับ เราเหลืออีก4ตัวครับ 4ตัวท้าย ข้อควรระวังนะครับ ก็คือถ้าเราจัดซี่ลวดไม่ดีแล้ว คราวนี้เราขันไปแล้ว มันจะทำให้เราเสียเวลาโดยการ เราต้องมารื้อ ตัวที่เราขันไปเนี่ยออกหมด แล้วก็เราจะ เสียเวลาในการทำงานนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้าย 2ตัวสุดท้ายครับ โอเค เสร็จแล้วครับ แล้วก็เช็คครับผมจะได้แบบนี้ฮะ ครับผม ผมก็ขอจบการสาธิตวิธีการสานซี่ลวดเข้ากับวงล้อจักรยานยนต์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม